สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวโต๊ะพับตัวนี้กันนะครับ โต๊ะพับแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ขนาด หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับความสูงก็ประมาณสี่สิบกว่าๆสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเจ้าตัวโต๊ะตัวนี้กันนะครับ เวลาถือครับก็หิ้วสะดวกสบายครับหิ้วได้ง่ายๆน้ำหนักก็ไม่หนักมากเท่าไหร่ครับ อ่า วิธีกางนะครับเราก็ จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับเพียงแค่ท่านเปิดตัวล็อกนะครับเปิดมันออกมานะครับ ตัวนี้จะมีคานสองชั้นนะครับเพื่อรับน้ำหนักได้ดีนะครับส่วนขา ครับเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ ครับแค่กางขาครับขึ้นตั้งได้เลย ครับผม เบอร์นี้ นี่ครับหลังจากเรากางมาแล้วนะครับก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับ ลายไม้สวยๆครับทาแลกเกอร์เคลือบเงา นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะรับน้ำหนักให้ดูนะครับน้องกรก็ประมาณสิบเอ็ดโล อ่ายืนแถวตรง อ่า โอเค